สวัสดีครับ สวัสดียามแลงครับ ใกล้สิหกโมงแล้วครับ หาที่ ไปเบิ่งอีน้ำส้มครับน้ำส้ม ไปเบิ่งลูกมัน มื้อนี้บ่ได้ไปสวนครับ อยู่ร้านครับ เดี๋ยวมาเบิ่งไอ้งัว งัวอยู่หลังร้านครับ สไป อันนี้สไปครับนี่ นี่ครับลูกงัวคลอดเอา พูดกับแม่มันครับ อันนี้บ่แม่นแม่มันเด้อนี่ พูดแม่มันครับโอ้ยเบิ่ง ครับมันนมมันครับ มันเลี้ยงลูกดีอยู่ครับ คลอดเองเลยออกเองลูกย่างได้เลยครับ เจ้าของบ่เห็นซ้ำ อ๋อ อันนี้น้ำส้ม น้ำส้มมันสงสัยมันหิวครับมันหิวแล้ว สงสัยหิวกินเลย นี่ครับ เดี๋ยวเสียมันกินหน่อยครับ อ่ะกิน อ่ะ มันหิวกินครับ มันแคะอยู่ครับมันแคะอยู่มันมันย้านคนอยู่แต่ว่ามื้อนี้มันคือสิหิว หิวให้มันกินแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้ว กินละ ไอ้ตัวไอ้ตัวสีขาวๆลูกมันครับนี่แม่มันครับนี่ อันนี้ก็น้องสาวครับน้องสาว ครับเบิ่งนมมันโอ้ยนมใหญ่ขนาดนี้ครับลูกมันบ่กินบ่ อ่า อ่าครับมื้อนี้บ่ได้ไปสวนครับมื้อนี้มาเฝ้าร้านครับ เดี๋ยวมา เดี๋ยวมาทักทายครับผมทักทายทุกคนครับ ก็ครับเบิ่ง ในขนาดเลย เนาะเออ มันเลี้ยงลูกดีอยู่ครับ มื้อนี้อากาศเย็นครับ อากาศเย็น อากาศเย็น หนาวครับ หนาว สิแค่ว่าสิหนาวอีกอยู่ อากาศสิลดลงอีกบ่ อันนี้ก็หกโมงแล้วครับ หกโมงแลง อืม ทุกเที่ยบ่ให้คนเข้าใกล้เด้อเนี่ยครับนี่สงสัยมันหิวครับ เจ้าของมันบ่ได้เอามาให้กิน เออ แม่มัน แม่มันซื้อน้ำ แม่มันซื้อน้ำส้ม อันนี้ตัวนี้สไปร์ครับ แต่ว่าลูกซื้อหยังบ่บ่รู้ ลูกออกใหม่อ่ะ อ่า ครับ อันนี้อยู่หลังร้านครับ นี่ย่างไปร้านกันครับ เป็นหน้าร้านมา หน้าร้านค้า บรรยากาศข้างๆครับ ข้างๆ คู่กับถนนครับ เส้นทาง ถนนดำ ถนนใหญ่ ก็สิพากันกลับบ้านหมดแล้วครับ หกโมงละ พากันขี่รถเมือบ้านละ ซื้อกับข้าวกับน้ำกันครับ อืม นี่แหละครับ ชีวิตแถวชนบทเฮาก็จั่งซี้ล่ะครับ ทุ่มหนึ่งคนก็หมดแล้ว ทุ่มหนึ่งครับ บ่ค่อยมีรถแล่นแล้วครับ ทุ่มหนึ่ง ถนนเลียบชายแดนเนาะ จั่งซี้ล่ะ เงียบสงัด <laughs> เงียบดีเลย ร้านก็เงียบครับนี่บ่มีคนเลย <laughs> โอ้ เขาเตะบอลเด็กน้อยเตะบอลครับ สนามโรงเรียนครับ สนามโรงเรียนเด็กน้อยเตะบอลอยู่ เป็น แล่นว่าวนำ เตะบอลนำ อ่าก็สวัสดียามแลงนะครับเด้อ สวัสดียามแลงครับ ทักทายทุกคนครับผม เอ่อ ค่ำแล้วค่ำแล้วครับ อ่า บรรยากาศยามแลงครับ หกโมง หกโมงฟ้าๆ ครับผม ครับผม เดี๋ยวมาทักทายครับ ครับผม เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งเนาะ โอเคครับผม ขอบคุณครับ บรรยากาศรอบๆ ข้างนำ <laughs> ครับผม